สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมใหม่แล้วนะครับ เป็นกิจกรรม Speed-Pass Free Car Racing นะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับผม KingNer League ก็จบลงไปแล้วนี่คือกิจกรรมใหม่ประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ เราเริ่มกันในรอบ Group Knockout เลยนะครับ เริ่มที่ Group A นะครับ ก็การแข่งระบบ อันดับ 1 1 คะแนนนะครับ ได้ครบ 2 คะแนนก็จะคัดออกจากกลุ่มและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ตอนนี้ครับในกลุ่มมี 5 คนนะครับ ตั้งก็เดี๋ยวไปรอ เพย์ออฟกับอันดับ 5 ที่จะจบในวันนี้แหละครับ เดี๋ยวเราเปิดมาครับ ตอนนี้ได้ด่าน Deep Off Heavenly Palace ครับ เป็นคอปที่นำก่อนนะครับ แต่กลุ่มนี้มีคอปนะครับผมมีเอิร์ธนะครับผมมีต้น PU และก็ออโต้นะครับ มาเปิดมาตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเป็น เอาละ map bug แล้วครับตอนนี้ 2 อันดับแรกครับ เป็นคอปกับเอิร์ธนะครับ ที่กำลังนำอยู่นะครับ มาครับ ตอนนี้ครับตามหลังอยู่นะครับเอิร์ธแล้วก็มาจังหวะนี้ครับ แล้วไปติดนิดนึงครับ เข้าสู่ lap ที่ 2 ตามคอปอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็มีอันดับ 3 อย่างต้นที่ตามมาอยู่นะครับ แต่มาจากนี้ดิฟนิดนึงมีไปพลาดนะครับ และเข้าตรงนี้ครับ ยังมาได้ดีครับ W C W W ครับ แล้วก็ตัดในแท้ง C W W ครับ เข้ามาสู่จุดตรงนี้เหมือนความเร็วคอปจัด drop แล้วและเข้ามาครับเอิร์ธไม่พลาดแล้วเป็นคอปที่พลาดเหรอครับโอ้โหลงไปข้างล่างแล้วรถลีเหรอครับ เอาละครับตอนนี้ครับเป็น เอิร์ธนะครับที่นำอันดับ1นะครับ แล้วตอนนี้มีต้นอยู่อันดับ3นะครับ ถ้าไม่พลาดอะไรนะครับ จะเป็นเอิร์ธนี่แหละครับที่จะ ได้คะแนนไปก่อนนะครับ1คะแนนนะครับ และเข้าไปด้วยอันดับที่1แหละครับ ตามด้วยคอปแล้วไปติดด้วยนะครับ ต่อด้วยต้นนะครับ และพี่ยูครับตามมาอันดับที่ 4 ปิดท้ายอันดับ 5 ด้วยออโต้แหละครับ เกมที่ 2 ครับ เป็นด่าน Sky City นะครับ ด่านระดับ 5 ดาวนะครับ ก็เป็นด่านที่แพนเลือกมาตั้งแต่จับฉลากแล้วนะครับ ไม่มีใครเลือกนะครับ ก็มาในด่านนี้เป็นเอิร์ธนะครับ ที่ตอนนี้เก็บคะแนนไปก่อนเพื่อนนะครับ เป็น 1 คะแนนนะครับ ถ้าเด็กแต้มนึงก็จะเข้ารอบแล้วนะครับ ต้องดูว่าคนอื่นจะยอมหรือเปล่านะครับ มาครับ เข้ามานี้ ECU มาครับครอปตอนนี้อันดับ 1 เป็นพี่ยูนะครับ ด้วยรถ ประวานนะครับ ก็จะใช้ได้แค่รถสายฟรีแล้วก็รถ Speed-Pass เท่านั้นนะครับ ที่ไปเห็นไอโซหรือไปเห็นรถ เมตันอื่นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือไม่ได้เล่นนะครับ มาตรงนี้ครับ ตอนนี้ครับเอิร์ธอยู่อันดับ 3 นะครับ เข้ามา เป็นคอปนะครับ ที่ ยังอยู่อันดับ 2 นะครับ ตามพี่ยูอยู่นะครับ มองขวาล่างของอันดับ 5 อย่างออโต้นะครับ มาจังหวะนี้ครับ เขามาตรงนี้ไหลนิดนึงครับแต่ว่ายังคงตามพี่ยูได้ครับ เอาละครับคอป BU overdrift มาจังหวะนี้ครับแต่ว่ายังคงแซงพี่ยูไม่ได้แต่จังหวะนี้เอาเลยดีกว่าครับแซงไปได้ครับเข้ามาตรงนี้เอาเราไปติดแล้วครับโอ้โหไปเกี่ยวพี่ยูด้วยครับแต่ตอนนี้เอิร์ธครับแฝงมาอันดับ3อันดับถ้าพลาดอีกนี่โดนเขาแซงแน่นอนนะครับ แล้วมาจังหวะนี้ครับ ยังคงเป็นคอปได้ที่ทำได้ดีนะครับ และเข้ามาตรงนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหาของคอปแล้วที่จะเข้าไปด้วยอันดับที่1นะครับและเป็นเอิร์ธด้วยนะที่แซงพี่ยูเข้าไปแหละครับต่อด้วยอันดับ4อย่างต้นและก็ออโต้อันดับที่5นะครับเป็นคอปทับเก็บ มา1คะแนนนะครับ เกมที่3ครับด่าน All the way to เฉียนนะครับด่านระดับ3ดาวนะครับเป็นด่าน ที่ต่อเนื่องจากเกมที่แล้วเลยนะครับตอนนี้มีคอปกับเอิร์ธนะที่คะแนนมีอยู่คนละ1คะแนนนะครับเขาขอแค่1คะแนนคืออันดับ1อีกแค่1เกมนะเพื่อที่จะ ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้ครับ ต้องมาดูครับว่า จะเป็นอย่างไรนะในด่านนี้นะครับเป็นด่านที่ ระดับความยากกลางๆด้วยนะครับ มาครับใช้เป็นรูลบี้โอเวอร์เจอร์นะครับรถ ที่ กด WCW ก็ความเร็วเหมือน CW ครับตอนนี้เป็นต้นนะครับอยู่อันดับ6เอ้ยอยู่อันดับ5นะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ดิฟมาจังหวะนี้ลงได้สวยเลยครับต้นและแซงขึ้นมาอันดับ3เลยแต่ลงไปที่4นะครับตอนนี้พี่ยูครับอยู่อันดับที่5นะครับ เข้ามาตอนนี้ออโต้ครับตอนนี้ขึ้นที่3มาได้นะครับเข้ามาขึ้นรถไฟตรงนี้ครับเอียงนิดนึงครับแต่ว่าองศาไม่ดีพอครับ ยังคงติดอยู่ตอนนี้ครับยังบี้อยู่ระหว่างเอิร์ธกับคอปนะครับ คอปใช้เป็น King of Phantom C ด้วยนะครับ และมาจังหวะนี้ครับคอปยังตามเอิร์ธอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังบี้อยู่นะครับ และมาตรงนี้เหมือนความเร็วเอิร์ธดีกว่านะครับแต่ว่าเป็นคอปที่เข้าโค้งมาก่อนครับและตอนนี้ครับเป็นฝ่ายที่ผัดนำผัดกันตามแหละครับ แล้วมาตรงนี้ครับและ drift มานิดนึงแล้วเอิร์ธไปพลาดนิดนึงครับ และเข้าสู่จุดตรงนี้ครับ ก็คงจะแซงกันยากแล้วถ้าคอปไม่ติดทางลัดตรงนี้ครับจะเป็นแต้มของคอปและก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะอันดับที่1ของกลุ่มนะครับ เอาละคอปในเข้ารอบก่อนเพื่อนเลยนะครับ ตามด้วยเอิร์ธต้นแล้วก็ออโต้แล้วก็พี่ยูครับ เกมที่4ครับด่าน Star Dream Amusement Park นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับเป็นด่านที่เราก็คุ้นเคยกันดีนะครับในแข่ง KingNER หรือก็รอบเก็บคะแนนด่านนี้ก็เป็นด่านสนามกลางนะครับซึ่งตอนนี้ครับคอปก็ถูกคัดออกจากกลุ่มแล้วนะเพราะว่าเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่4คนนะครับก็คือ เอิร์ธพี่ยูออโต้และก็ต้นนะครับมาครับตอนนี้ครับ แต่ว่าเอิร์ธจะได้เปรียบกับเพื่อนนะเพราะเขามีคะแนนอยู่ในมืออยู่1คะแนนนะครับเก็บได้1คะแนนก็จะ เข้ารอบตามคอปเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้ครับเป็นพี่ยูที่นำอยู่นะครับ เข้ามาตอนนี้ ECU ดีดมาครับมาใช้ตรงนี้นะครับเข้ามาตรงนี้นำโด่งเลยครับอันดับที่1มาตรงนี้ครับ drift มา เข้ามาอู drift CWW ครับเข้ามาทางตรงนี้ ยังคง ทำได้ดีครับแม้ว่าจะมีพลาดนิดนึงนะครับ มาตรงนี้ครับ เข้ามา เป็นต้นตอนนี้ตามอยู่นะครับ ECU ตรงนี้นะครับ ติดกันเลยนะครับ3อันดับแรกมุมมองขวาล่างของออโต้ครับที่โดนทิ้งก่อนเพื่อนเลยแล้วแซงเอิร์ธมาได้ด้วยนะครับ มาตรงนี้ครับ อูดิบมา CWW ครับเข้าสู่ตรงนี้ไปติดเสานิดนึงครับเอาแล้วแต่ตอนนี้กลับมาใกล้กันแล้วนะครับออโต้จากที่โดนทิ้งระยะห่างนะครับตอนนี้ จะคอยพลาดของทั้งเอิร์ธและต้นแหละครับ แต่ตอนนี้พี่ยูครับชิลกับเพื่อนเลยครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละครับน่าจะได้แต้มนี้แหละครับ ว่าห่างมากนะแต่ว่าเหมือนความเร็วจะ drop นิดนึงครับแล้วเขามาแล้วนะครับทั้งเอิร์ธทั้งต้นครับเอาละถ้าพลาดอีกโดนแซงนะครับแต่ตอนนี้ครับต้นอยู่ที่3ครับ และมาจังหวะนี้เหมือนเอิร์ธจะแซงสุดท้ายแซงได้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายเป็นพี่ยูแหละครับเข้าไปก่อนนะครับและเก็บแต้มแรกให้กับตัวเองได้แหละครับ เกมที่5ครับด่าน Winter Gem นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับก็พี่ยูครับ ทำแต้มขึ้นมา1คะแนนนะก็เท่าเอิร์ธแล้วนะครับก็เงื่อนไขเหมือนเดิมนะก็ ทั้งเอิร์ธทั้งพี่ยูครับเก็บได้อีก1ด่านก็จะ เข้ารอบแล้วนะครับตามคอปเข้าไปนะครับก็คอปจะไปเริ่มที่ สายบนรอบที่2นะครับอันดับก็มีผลนะครับต่อการเริ่มต้นสตาร์ทที่รอบไหนนะครับแต่ตอนนี้เอิร์ธเหมือนพลาดนะเอิร์ธเปลี่ยนไปใช้ Demon Lord นะครับ ตอนนี้ครับออโต้ครับตามเอิร์ธกับต้นอยู่นะครับตอนนี้พี่ยูครับยังผลงานดีต่อเนื่องนะครับยังนำอยู่ เข้ามาตรงนี้ครับออโต้ มาตรงนี้ drift ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเอียงเข้ามาได้นะครับ มาครับตอนนี้ครับ drift มา แบบมาครับแล้วมาติดโค้งนึงแต่ยังกดเอ็นแทงได้ครับตอนนี้ต้นเอาไม่ได้ขึ้นแท่น speed ครับ มาครับตอนนี้ครับ เข้าสู่ตรงนี้ ก็ ยังเป็นพี่ยูนะได้เปรียบสุดนะครับ เข้ามาครับตอนนี้ต้นอยู่อันดับ3นะครับอยู่ประมาณกลางๆนะครับ มาตรงนี้เอาเหมือนกดไม่ติดด้วยแต่ตอนนี้เอิร์ธครับทำความเร็วดีมากแล้วและตอนนี้แซงพี่ยูไปแล้วนะครับ เอาละพี่ยูครับ ยังคงติดกันอยู่นะครับตอนนี้ ไม่มีใครกด ECU ตรงนี้นะครับเหมือนจะเก็บไว้ใช้โค้งอื่นนะครับ เข้ามาตรงนี้ drift มา CWW ครับ drift มาจังหวะนี้เข้ากระโดดมาตรงนี้ใครจะทำดีกันครับ ก็ยังเท่ากันอยู่นะครับยังไม่มีใครพลาดเข้ามาตรงนี้ครับเล่นกันคนละลายนะครับ ดิฟมาจังหวะนี้ CWW ครับเข้าสู่จุดเช็คบูทตรงนี้ครับยังเลี้ยงได้ดีครับพี่ยูแต่ยังแซงเอิร์ธไม่ได้นะครับและเอิร์ธเลือกใช้ ECU ตรงนี้แหละครับแล้ว พี่ยูยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วมาตรงนี้เหมือนจะแซงได้เลยหรือเปล่าครับแต่ว่ายังแซงไม่ได้ครับแล้วมาตรงนี้โค้งดีครับและมา ECU ครับแต่ว่าโอ้โหยังแซงไม่ได้เข้าสู่จุดตรงนี้แต่ว่าความสามารถพิเศษจะเป็นรองเอิร์ธนะครับเพราะรถเขาดีกว่านะครับและเข้าไปเป็นเอิร์ธเข้าไปก่อนแล้วและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปตามคอปเข้าไปรับด้วยอันดับที่2นะครับ ในฐานะอันดับที่2นะครับเข้าไปแล้วนะฮะออโต้อันดับ4ครับ เกมที่6นะครับด่านเพนกวินไอแลนด์นะครับด่านระดับ3ดาวนะครับก็ตอนนี้เอิร์ธเก็บครบ2คะแนนแล้วนะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะออกจากกลุ่มไปแล้วนะครับจะเหลือแค่3คนนะก็คือพี่ยู ต้นแล้วก็ออโต้นะครับตอนนี้พี่ยูมีแต้มในมือ1คะแนนนะครับ เอาละครับตอนนี้ออโต้ ไปพลาดนะครับลดลีไปทีนึง มาครับ ดิบมาจังหวะนี้ครับ ต้นครับพยายามเอาแต้ม มาก่อนให้ได้นะครับ ECU มาครับ ตอนนี้ครับเป็นพี่ยูครับพี่ยู3เกมหลังนี่เล่นดีมากนะครับนำตลอดนะครับ แล้วครับมาตรงนี้ครับ CWW ครับเข้าสู่ทางโดดตรงนี้ก็ยังได้ดีอยู่ครับสำหรับต้น มาครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ดิฟมา ตรงนี้ครับ แต่ว่ายังเป็นฝ่ายตามพี่ยูนะพี่ยูตอนนี้ห่างประมาณ1โค้งได้นะครับ มาจังหวะนี้ครับ ดิฟมา CWW ครับ Quick Dip นิดนึง เอาละครับ ก็ยังไม่ค่อยพลาดนะพี่ยูนะครับก็ขับได้ดีเลยและ ECU มาครับ เข้าสู่ตรงนี้ครับ ดิฟมา CWW ครับ และเข้าสู่จุดตรงนี้ครับแทน speed ตรงนี้จะสามารถเลี้ยง boost ไปได้สุดทางหรือไม่ ก็มีพลาดนิดนึงครับแต่ว่าก็ยัง คงนำอยู่นะครับทิ้งระยะห่าง ต้นอันดับที่2ได้นะครับ เข้าสู่ทางตรงนี้ครับ กำลังจะเข้าสู่จุดสุดท้ายครับของด่านนี้นะครับเป็นพี่ยูครับที่มีปัญหาครับเข้าไป เป็นแต้มที่2เขาแล้วก็ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับในฐานะอันดับที่3ของกลุ่มนะครับ แต่ตามด้วยต้นอันดับ2เราดูว่าออโต้ครับจะทันหรือเปล่าไม่น่าทันครับในเกมนี้ครับ เกมที่7นะครับด่าน Back to Ancient Chu นะครับด่านระดับ4ดาวนะครับตอนนี้พี่ยูเข้ารอบไปแล้วนะครับก็จะออกจากกลุ่มไปแล้วนะก็เหลืออยู่2คนสุดท้ายนะครับตอนนี้ทั้ง2คนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับ ก็ขอแค่2คะแนนนะครับ2แต้มนะครับแล้วกันแข่งแค่2คนนะครับก็มาแย่งแต้มกันนะในด่านนี้นะครับ มาครับ ตอนนี้ครับเป็นออโต้ที่นำอยู่นะครับ เข้ามาตรงนี้ เก็บดาวมา drift มาจังหวะนี้ครับ แล้วไม่ได้ขึ้นตรงนี้ครับแต่ว่ายังตามได้อยู่นะออโต้นะครับ และ ECU มาครับ แต่ยังไม่ดีพอที่จะแซงต้นได้นะครับ เอาละครับ drift มาตรงนี้ครับเป็นด่านที่มีความยากของมันอยู่นะครับแล้วโต้ไปโชว์นิดนึง drift มา และมาจังหวะนี้ drift ค้างนิดนึงครับแล้วไปชนโค้งแล้วครับ มาตรงนี้ครับตอนนี้ต้นครับนำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาละครับถ้ารักษาระยะห่างได้จะเป็นแต้มแรกของเขานะครับในกลุ่มนี้นะครับ เอาละครับ เข้ามา drift มา เข้ามาตรงนี้ยังทำได้ดีสำหรับต้นละครับ กด CWW มาครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ drift มาจังหวะนี้ครับ CWW โดดมาตรงนี้เอาไปตกแล้วครับ แต่ว่ายังทิ้งระยะได้เยอะนะครับก็ยังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ออโต้พลาดเหมือนกันนะครับดูจากขวาล่างโอ้โหจุดเดียวกันเลยแต่ออโต้กด ECU ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ปัญหาของต้นครับที่เข้าไปก่อนนะครับเก็บแต้มแรกของตัวเองได้ก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นต่อในเกมถัดมาครับ ออโต้ตามเข้ามาด้วยอันดับที่2ครับ เกมที่ 8 นะครับด่าน Windy Airport นะครับด่านระดับ4ดาวนะครับตอนนี้ต้นเก็บมาก่อน1คะแนนนะครับ เกมนี้ต้นเก็บได้เกมหนึ่งก็จะจบเลยนะครับก็จะเข้ารอบในฐานะ อันดับที่4แล้วครับเรามาดูว่าจะเป็นอย่างไรล่ะครับเปิดมาออโต้โอ้โห ECU ไม่พุ่งครับรถมันไหลครับ เอาละครับออโต้ต้องการแต้มเพื่อที่จะไปต่อเกมหน้านะครับ แต่ดูว่าตอนนี้โอ้โหชนไปชนมาครับ เป็น ต้นนะครับทิ้งห่างออกไปนะครับเอาละครับตอนนี้ โดนทิ้งระยะห่างตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตอนนี้ไปแล้วครับสับต้น เอาละครับถ้าชนะเกมนี้ได้ก็ไม่ต้องต่อเกมหน้าครับก็จบที่4ของกลุ่ม A ละครับมาครับ เข้ามาตรงนี้ครับ กดไดโตเพียวครับเข้าสู่ จุดทางลัดเล็กๆเข้าสู่แลบที่2แล้วครับยังคงไม่ใช่ปัญหาของต้นแหละครับส่วนออโต้ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เข้าแลบที่2เลยนะครับ เอาละครับโอกาสสูงมากๆนะที่จะ เก็บ แต้มและจบอันดับ4ได้นะครับ เอาละครับออโต้ ก็คือท่าที่5ก็ต้องไปเพย์ออฟนะครับ เอาละครับ มาจังหวะนี้ครับ เข้ามา และมาตรงนี้ CWW ครับ เข้าสู่จุดตรงนี้ครับ ต้นครับเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับ จะไปสตาร์ทในสายล่างนะครับ ในรอบแรกนะครับด้วยอันดับที่4ของกลุ่มนะครับและกำลังจะเข้าไปเป็นแต้ม ปิดเกมของต้นแหละครับ สมมติให้ต้นครับเข้ารอบต่อไปในฐานะ4ครับส่วนโต้ครับ อันดับจบอันดับ5นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเพย์ออฟต่อกับตั้งในวันอาทิตย์นี้แหละครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ